เฮ้ย เงินทั้งนั้นเลยอะ ของใครวะเนี่ย
โหเงินเยอะเลย
เฮ้ย
ไอเดียเงินเยอะขนาดนี้ไปเอาจากไหนมาเนี่ยหรือไปแอบขโมยมา
โอ้ยไม่ใช่นะพี่อายฉันบังเอิญเจอมาน่ะฉันจะไปขโมยของใครได้ล่ะ
บังเอิญเจองั้นเหรอเจอที่ไหนอะ
ก็ที่ทำงานเรานี่แหละ
ถ้าเจอที่นี่งั้นก็แสดงว่าเป็นของส่วนกลาง ไอเดียแบ่งกันใช้ดีกว่า
โอ้ยไม่เอาหรอกพี่อายถึงพี่อายเอาเงินก้อนนี้ไปใช้อ่ะพี่อายก็เอาไปใช้ได้แบบไม่สบายใจหรอกฉันว่าจะเอาไปให้หัวหน้า
ไอเดียอย่างโง่ไปหน่อยเลยเงินตั้งเยอะถ้าเราแบ่งกันใช้นะสบายไปหลายเดือนเลยนะมาเราแบ่งกันดีกว่า
โอ้ยพี่อายฉันเอาไปให้หัวหน้าก่อนนะ
เอ้า
เช็คดีๆนะข้างบนน่ะ มีอะไรหรือเปล่า
คือว่าหนู
มีอะไรก็พูดพูดมา เธอมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้ไม่พูดสักที นี่อะไร
หัวหน้าลองเปิดดูสิคะ
โห เธอไปเอาเงินเยอะแยะพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
พอดีว่าฉันเจอมันตกอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างเรานี่แหละค่ะเลยอยากจะให้หัวหน้าช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อย
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ เจอเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไม่เอาไปเป็นของตัวเองอีก ดีจริงๆ
ฉันเห็นว่าเงินก้อนนี้มันเยอะมากเจ้าของเขาต้องเดือดร้อนมากแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะคืนเขานะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมฝากไว้ที่ฉันก่อนเดี๋ยวฉันตามหาเจ้าของให้เอง
เออ ไม่เป็นไรค่ะหัวหน้าหัวหน้าแค่ตามหาเจ้าของให้ฉันก็พอนะคะ
นี่เธอไม่ไว้ใจฉันอย่างนั้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะฉันไว้ใจหัวหน้าแล้วก็เห็นว่าหัวหน้าเป็นคนดีแต่ว่าฉันเป็นคนหาเจอฉันก็เลยอยากคืนด้วยมือของฉันนะคะ
ไอเดีย ไปพักก่อนไปกินข้าวได้แล้ว
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันเอานี้ไปไว้แล้วเดี๋ยวตามไปนะจ๊ะ
จ้า อืม
พี่ไออร่อยไหมจ๊ะ
อืม
เนี่ยน้ำพริกตาแดงป้าไก่อะอร่อยอร่อย
อืม เออไอเดียเรื่องเงินอะเป็นไงบ้างแอบเอาไปใช้แล้วใช่ไหม
โอ้ยจะบ้าหรือไงพี่ไอฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยตอนเนี้ยรอคุณฟุกประกาศตามหาเจ้าของอยู่นะจ๊ะ
แล้วถ้าไม่เจอจะทำไง
ก็รอ หรือไม่ก็ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยตามหาอีกแรง
ไอเดียพี่บอกแล้วเอาไปใช้ตั้งแต่แรกอะก็จบเรื่องแล้ว
โหยพี่ไอายนึกถึงใจเขาใจเราหน่อยสิจ๊ะถึงพี่ไอายเอาเงินก้อนนั้นไปใช้อ่ะพี่ไอายก็ใช้ได้อย่างไม่สบายใจอยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วนะถ้าเงินก้อนนั้นอ่ะมันตามหาเจ้าของไม่เจอจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงละกัน โอ้ยมีแต่แมงวัน กินข้าวดีกว่าแมงวันตอมเต็มแล้วเนี่ย
อืม
จะได้รีบไปทำงาน
มา
ไหนล่ะคะคุณฟุกเจ้าของเงิน
ไอเดีย นี่คุณน้ำเขาเป็นเจ้าของเงินที่เธอเจอ
ใช่ค่ะ เมื่อสองวันก่อน ฉันต้องมาดูงานแทนพี่สาว กะว่าจะเอาเงินมาให้โฟร์แมนด้วย แต่พอดีว่าวันนั้นอะฝนตกหนักมากเลยค่ะ ซองเงินที่ฉันเตรียมมาก็เลยเปียก เลยต้องเอาผ้ามาห่อไว้แทนนะคะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ทีนี้ก็คืนเงินคุณน้ำเข้าไปได้แล้วจะได้จบจบ แล้วเธอก็จะได้รีบไปทำงานด้วย
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ งั้นคุณน้ำช่วยตอบคำถามฉันหน่อยได้ไหมคะว่าเงินในห่อเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่
ฉันก็จำตัวเลขไม่ได้หรอกค่ะ ฉันจะเอาเงินมาให้คุณฟุกนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้น ต้องขอโทษจริงๆนะคะถ้าคุณไม่รู้จำนวนเงินอ่ะฉันคงคืนให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ
หนึ่งแสนค่ะ ในห่อผ้ามีเงินอยู่หนึ่งแสน งงอะไรคะ ทีนี้จะคืนเงินฉันได้หรือยัง
ฉันคืนเงินให้คุณไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเงินในห่อเนี้ยไม่ใช่หนึ่งแสนบาท
นี่เธอจะเรื่องมากทำไมเนี่ยคุณน้ำเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นเจ้าของเงินทำแบบเนี้ยเจ้าของเงินเขาเดือดร้อนนะรู้ไหม
ใช่ คุณจะลีลาเรื่องมากทำไมคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ฉันจะแจ้งความว่าคุณขโมยเงินฉัน
คืนเขาไปเถอะไอเดียจะได้จบจบ ถ้าเธอติดคุกติดตารางขึ้นมาเนี่ยจะหมดอนาคตเอานะ
ใช่ จะคืนหรือไม่คืน จะคืนที่นี่หรือไปคืนที่โรงพัก เงินก็เงินฉันเนี่ย
คืนไปเถอะนะ อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ไม่ต้องคืนไอเดีย
พี่ไอาย
แล้วแกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
นี่แกมันคนงานก่อสร้างที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึงเดือนนี่ แหมแต่งหน้าทาปากซะสวยเลยนะ ไม่ทำงานหรือไงเดี๋ยวฉันก็ไล่ออกหรอก
ฉันก็เป็นเจ้าของเงินตัวจริงไง
นี่แกพูดบ้าอะไรคะ ฉันนี่สิเจ้าของเงินตัวจริง
เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครคือเจ้าของเงินตัวจริง ในห่อเนี้ยมีเงินทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมไอเดีย
ใช่จ้ะพี่ไอ เงินห่อเนี้ยมีตามจำนวนที่พี่ไอบอกเลย ว่าแต่ทำไมพี่ไอถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ว่าพี่ไอเป็นเจ้าของเงินห่อนี้
ฉันได้รับเรื่องร้องเรียนว่าคุณฟุกไม่มีความซื่อสัตย์โกงเงินทั้งค่าวัสดุก่อสร้างและก็ค่าแรงงานฉันก็เลยลงมาเห็นกับตาว่าเป็นเรื่องจริงไหมอ๋อ คุณคงไม่รู้นะคะว่าฉันเป็นน้องสาวของคุณสิงห์พี่ชายของฉันเอง
เป็นแบบนี้ไปได้ไงอะ
รู้ด้วยไหมล่ะ
แล้วคุณเป็นใครคะ
ก็เป็นแฟนคุณฟุกไงที่ร่วมกันวางแผนจะมาขโมยเงินก้อนเนี้ย
นี่น้ำเมื่อวานเนี่ยมีคนงานเก็บเงินได้เงินเป็นปึกเลยนะ
จริงเหรอพี่
เออแถมมันยังหัวหมอประกาศตามหาเจ้าของอีกน่าเสียดาย ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่พอดีเลย ถ้าเราได้เงินก้อนนั้นมาใช้นะ สบายแน่
มันจะไปยากอะไรล่ะพี่ คนพวกเนี้ยมันโง่จะตาย เดี๋ยวฉันนี่แหละจะปลอมตัวเป็นเจ้าของเงินเอง พี่ก็ช่วยฉันด้วยแล้วกัน
ความคิดดีว่ะ
คุณฟุกคะ ฉันไม่เคยพูดเรื่องที่คุณโกงค่าแรงฉันเลยนะคะ แต่ฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแย่ขนาดนี้
การที่ฉันปลอมตัวไปเป็นคนงานที่นี่ทำให้ฉันได้รู้ความจริงหลายอย่าง เอาเป็นว่าฉันไล่คุณออกจากการเป็นโฟร์แมนที่นี่ค่ะ
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอโทษผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วผมจะปรับปรุงตัวครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
อย่าเลยดีกว่าค่ะเชิญคุณกับแฟนอะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ไม่น่าเลยเพราะคุณนั่นแหละทำให้ผมต้องตกงานเนี่ยดีนะไม่ติดคุกอ่ะ
นี่จะมาโทษฉันได้ยังไงฮะ ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องหางานใหม่ แล้วก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงฉันเหมือนเดิม ไม่งั้นฉันเลิกกับคุณแน่
น้ำ น้ำ
ไอเดียเธอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากเลยนะฉันสังเกตดูเธอมาเป็นเดือนแล้วถ้าเป็นคนอื่นนะเอาเงินก้อนนี้ไปหมดแน่เลย
แต่คุณอายก็ต้มฉันซะจนเปื่อยเลยนะคะ ตอนแรกฉันก็คิดว่าคุณอายเป็นคนงานด้วยกันจริงๆซะอีก ที่ไหนได้เป็นตั้งเจ้าของบริษัทค่ะ ในที่สุดเงินก้อนนี้ก็หาเจ้าของเจอสักทีนะคะ ฉันคืนให้คุณอายด้วยมือของฉันเลยค่ะ
ไอเดียค่าตอบแทน ฉันให้เธอนะ แล้วหลังจากเนี้ยฉันจะหาโฟร์แมนที่มีความซื่อสัตย์และมีความยุติธรรมต่อคนงานแล้วเธออะไม่ต้องเป็นแล้วนะคนงานก่อสร้างเนี่ย ฉันจะให้เธอมาเป็นแอดมินดูแลไซต์งานตรวจความเรียบร้อยของบริษัทเราแทน
จริงเหรอคะคุณอาย แค่เงินค่าตอบแทนฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว คุณอายเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเลยเหรอคะ ขอบคุณคุณอายมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฉัน ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้สมกับที่คุณไว้ใจ
งั้นเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะ
ไปออกมาเลย
แกจะมาช่วยฉันทำไมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน้ำ
ฉันโดนแฟนทิ้ง ฉันตกงานฉันไม่เหลืออะไรเลยอะ เพื่อนมันโกงบริษัทแล้วก็มาโทษฉัน ฉันรับผิดหมดทุกอย่างทั้งที่ฉันไม่ได้ทำเลย
น้ำแกใจเย็นๆสิ
ฉันไม่เหลืออะไรเลยฉันไม่เหลืออะไรเลย
ฉันยังอยู่ข้างๆแกนี่ไง ฉันรักแกนะ มาเข้ามา ช่วงนี้อ่ะแกมาอยู่กับฉันก่อนนะฉันอยู่บ้านคนเดียว น้ำ แกเชื่อฉันนะทุกปัญหามันมีทางออกเสมอแกไม่ได้ไม่เหลือใครนะแกยังเหลือฉันนี่ไงเข้าใจไหม
ขอบใจแกมากนะไอ
ป่ะเดี๋ยวฉันพาไปดูห้องนะ ไป เอ้าน้ำอยู่นี่เอง แหมช่วงนี้ดูสดใสขึ้นนะฉันดีใจนะที่แกสดใสขึ้น อ๋อน้ำนี่มีฟุกนะแฟนฉันเองและที่สำคัญปีหน้าฉันจะแต่งงานแล้วจ้า
ดีใจด้วยนะแก
พี่ฟุกคะนี่น้ำค่ะเพื่อนรักที่สุดในโลกของหนูเลย <laughs> ช่วงนี้อ่ะน้ำเขามีปัญหานิดหน่อยเลยให้มาอยู่ที่บ้านชั่วคราวหรือแกจะอยู่ตลอดไปก็ได้นะ
สวัสดีครับคุณน้ำยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันนะคะ
นี่อยากไปไหนไหมฉันพาไปเที่ยวไหมอยู่แต่บ้านเนี่ยเบื่อไหม
นิดหน่อยอะแก
แต่ดูสดใสขึ้นจริงนะ
ก็เพราะได้แกมาช่วยนั่นแหละ
<laughs> ไปไหนไหมอยากไปไหนไหม
ก็ได้นะข้างนอก
ได้ปะพาน้ำไปเที่ยวไหม
ได้เลย
ไป
งั้นเดี๋ยวไปเอาของแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ไอ ไอ อยู่ที่นี่หรือเปล่าไอ ไอ
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ฟุก
ไออยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ที่งานเหรอคะ
จะอยู่ที่งานได้ยังไงตอนนี้พิธีจะเริ่มแล้วยังไม่เห็นไอเลยอะ นึกว่าอยู่ที่บ้าน
ไอออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ฮะ
น้ำก็นึกว่าเขาไปนอนที่โรงแรมอะ หรือว่า
ลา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 นี่ฉันมีดอกไม้ให้คุณนะ แล้วนี่เอาไปเลยสวยเหมือนฉัน ลาลาลาสวยเหมือนฉันเลยใช่ไหมนี่ฉันมีหนึ่งอันนะ
ทำไมเสียงคุ้นๆจัง
<laughs> อย่าพูดแบบนั้นสิมันตลก <laughs> สวยสวยสวย
คุณ
เชิญ
คุณครับ ไอ
ลาลาลา
ไอ
อะไร
คุณหายไปไหนมา คุณรู้ไหมว่าผมตามหาคุณตั้งนานอ่ะ
ทำไมแย่งดอกไม้ฉันทำไมฉันจะให้เพื่อนฉันตรงนี้ลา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 
เอาอย่างนี้ไหม เราไปเล่นกันตรงนู้นดีกว่า
จะเล่น เล่นที่ไหน <laughs> อยากไปเล่นเล่นกัน
เข้ามาข้างในก่อนนะ
ไปเล่นกัน ไหนของเล่นนะนี่โกหกกันเหรอทิ้งเพื่อนไว้ตรงนั้นนะจะกลับแล้วนะไม่มีของเล่นเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
พี่ฟุก พาผู้หญิงที่ไหนมาเนี่ย เนื้อตัวดูไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งถามได้ไหม ไปเตรียมอาหารแล้วไปเอาเสื้อผ้ามาให้เขาเปลี่ยนด้วย เร็วๆเลย
ได้ได้
ของเล่นนะจะกลับทิ้งเพื่อนไว้
อย่าเพิ่งเดี๋ยวนั่งก่อนนะ เดี๋ยวทางนี้นะ
ของเล่นเหรอ
ใช่ มาเร็ว
เฮ้ยอะไรของเล่นนะ
พี่น้ำ
อะไรพี่ทำงานอยู่
พี่เลิกทำงานเลยนะ แล้วกลับมาที่บ้านด่วนเลย พี่ฟุกอะพาผู้หญิงที่ไหนไม่รู้เข้าบ้าน เนื้อตัวมอมแมม สภาพดูไม่ได้เลยพี่
ฮะ เออเออได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รีบกลับเดี๋ยวนี้แหละ
ค่อยๆกินนะ
พี่ฟุก
น้ำ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ถ้าคิดจะมีเมียน้อยอ่ะทำไมไม่หาให้มันดีกว่านี้หน่อยล่ะไม่ใช่ไปเอาคนบ้าที่ไหนไม่รู้มาเป็นเมีย
ฟังก่อนน้ำ
ไม่ ไหนฉันขอดูหน้าหน่อยสิจะตบให้คว่ำเลย
เอาไหม
อาย ไม่เอาไม่เอาคนนี้นะ อาย แกจริงๆด้วยอ่ะแกไปอยู่ที่ไหนมา แล้วทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้เนี่ย อายไม่เอาคนนี้อ่ะอายอายอาย อายอาย
มาช่วยกันหน่อย
อาย
ไอ
อาย
ช่วยกันหน่อย
ไอเดียไปยาดมมาเร็ว
ได้จ้ะ
อาย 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 อาย
พี่น้ำ นี่มันเรื่องอะไรกันอะ พี่สองคนรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิ พี่อะรู้จักเขาดีที่สุดเลย อายอ่ะเขาเป็นคนที่มีพระคุณกับพี่ แต่เป็นเพราะพี่เองอ่ะเขาถึงต้องเป็นบ้าอยู่แบบนี้ พี่ฟุกคะ คืนนี้พี่ฟุกไม่ต้องอยู่กับอายเหรอคะ เห็นอายเขาออกไปแล้วนี่
ไอคงไปเตรียมงานที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว คืนก่อนแต่งงานอ่ะพี่ขออยู่กับน้ำแล้วกัน
น้ำอ่ะรักพี่ฟุกนะคะ แต่น้ำก็รักอายด้วยอ่ะ น้ำจะแอบเป็นของพี่ฟุกโดยไม่ให้อายเขารู้ตัวนะคะ
ได้ครับ
พี่รู้ว่าพี่ผิด พี่เองก็ตั้งใจจะขอโทษอายตั้งแต่วันงานแต่งงานอะ แต่อายก็หายไปตั้งแต่วันนั้น
มันไม่ใช่แค่ความผิดของน้ำหรอก พี่เองก็มีส่วนผิดแต่พี่กับน้ำอ่ะตามหาอายกันแทบพลิกแผ่นดินเลยนะ แต่ก็หาไม่เคยเจอเลย
ไอเดียเพิ่งมาอยู่ด้วยอ่ะ ก็เลยอาจจะไม่รู้เรื่อง
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะทำเรื่องเร็วๆแบบนี้ได้อะ พี่ก็เหมือนกันพี่ฟุกตัวเองจะแต่งงานอยู่แล้วแท้ๆอะกลับไปเป็นชู้กับเพื่อนเมียทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันผิดหวังในตัวพี่สองคนมากนะ แล้วแบบเนี้ยจะเอายังไงกันต่อ
อาย อาย
เป็นยังไงบ้าง
อาย ฉันอะ อาย ฉันน้ำเอง น้ำเพื่อนแกไง อาย ฉันขอโทษนะ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ต่อไปเนี้ย แกมาอยู่กับฉันนะ ฉันจะพาแกไปหาหมอ จะชดเชยทุกอย่าง แกจะได้หาย แล้วเราอยู่ที่นี่ด้วยกันนะอาย
ได้เล่นไหม
เล่นสิ
เล่นด้วยกันไหม เล่นด้วยกันนะ
ฉันจะเล่นกับแกทุกวันเลยอาย